มาติดตาม อียู หงายเงิบง้อรัสเซียก็ยังไม่ยอมขายอาหารให้ต้องวิ่งหา UN ช่วยออกหน้าก็ยังไร้ผล จากการคว่ำบาตรรัสเซียได้มีการส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทำให้มีท่าทีของสหภาพยุโรปหรือ EU เปลี่ยนไปโดยเปิดทางให้ชาติสมาชิกสามารถนำเข้าสินค้าของรัสเซียได้หรือจะเรียกว่าเลิกแบนแล้วทั้งนี้ยังมีความเคลื่อนไหวในช่วงเวลาเดียวกันโดยทางด้านของเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความเผยแพร่จากข้อมูลของแหล่งข่าวอย่าง Ukraine From และ InfoQuest ว่าสหภาพยุโรปโหดจัดเล่นงานรัสเซียขั้นสูงสุดโดยอยากขอกินอาหารให้หายหิวด้วยสหภาพยุโรปนั้นมีชาติที่ผลิตอาหารเองเพียงพอและส่งออกส่วนน้อยแค่ไม่กี่ชาติเท่านั้นเช่นฝรั่งเศสเยอรมนีโปแลนด์ส่วนฮังการีเซอร์เบียที่เดินตามเศรษฐกิจพึ่งพิงตนเองแบบรัสเซียก็เร่งสนับสนุนภาคการเกษตรผลิตอาหารกินเองในประเทศเป็นการใหญ่เชิดชูเกษตรกรผู้ผลิตธัญพืชว่าเป็นฮีโร่ของชาติแต่ชาติยุโรปส่วนใหญ่นั้นละเลยภาคการเกษตรการผลิตอาหารมานานแล้วเพราะมุ่งไปทางภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีการท่องเที่ยวและผลิตอาวุธทำให้กลายเป็นผู้นำเข้าอาหารอย่างเดียวจนเมื่อสหภาพยุโรปคว่ำบาตรรัสเซียยูเครนเองก็โดนยึดพื้นที่โดยสาธารณรัฐลูฮันโดเนสไปแล้วราว 25% พื้นที่ที่ถูกยึดไปคือพื้นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์แม่น้ำไหลผ่านเป็นแหล่งเกษตรกรรมผลิตธัญพืชแหล่งอุตสาหกรรมหนักแหล่งก๊าซท่าเรือซึ่งเคยสร้างรายได้ให้แก่ยูเครนในสัดส่วนถึง 75% ของ GDP ในขณะที่พื้นที่ยูเครนที่เหลือ 75% เป็นพื้นที่ดอนขาดแหล่งน้ำสภาพอากาศและดินปลูกธัญพืชไม่ได้ผลผลิตไม่มีเขตอุตสาหกรรมท่าเรือส่งออกไม่ได้เพราะผู้นำยูเครนสั่งวางทุ่นระเบิดในทะเลดำกว่า 420 ลูกทำให้ดักเรือสินค้าเข้าออกจากท่าเรือแบบเบ็ดเสร็จเดิมยูเครนฉายาคือตะกร้าขนมปังยุโรปส่งออกธัญพืชสู่ยุโรปทางท่าเรือถึง 95% ทางบก 5% เมื่อทางเรือส่งออกไม่ได้จึงเหลือแค่ทางบกรางรถไฟและรถยนต์ทางด้านเอกอัครราชทูตใหญ่ประจำกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนผู้ประสานงานสภาผู้ส่งออกและนักลงทุนระบุว่าช่วง 4 เดือนที่ผ่านมายูเครนส่งออกธัญพืชได้แค่ 1.5 ล้านตันเท่านั้นโดยทางบกแต่ข้าวสาลี 7 ล้านตันเมล็ดข้าวโพด 14 ล้านตันน้ำมันดอกทานตะวัน 3 ล้านตันเมล็ดทานตะวัน 3 ล้านตันยังอยู่ในยูเครนไม่ได้เข้าสู่ตลาดโลกอีกทั้งโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่งทางบกของยุโรปยังไม่พร้อมสำหรับปริมาณธัญพืชที่ส่งออกโดยยูเครนแม้ว่าสหรัฐโปแลนด์เยอรมนีและประเทศอื่นๆจะพยายามสร้างไซโลอาหารศูนย์กลางการขนส่งที่ชายแดนโปแลนด์เร่งขนส่งธัญพืชยูเครนทางรถไฟไปยังท่าเรือโปแลนด์ที่สามารถบรรทุกสินค้าขึ้นเรือได้ แต่ก็ทำได้ปริมาณน้อยและล่าช้าไม่ทันความต้องการของผู้บริโภคชาวยุโรปแม้จะลดขั้นตอนศุลกากรและสุขอนามัยพืชแล้วก็ตามในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาภายหลังสหภาพยุโรปหรือ EU รับคำสั่งจากสหรัฐให้คว่ำบาตรรัสเซียเพื่อที่สหรัฐจะขายอาวุธให้ยูเครนและเป็นยี่ปัวซื้อพลังงานของรัสเซียและกาตาร์มาขายต่อในราคาแพง 5 เท่าให้กับยุโรปทำให้ชาติบริวารส่วนใหญ่ในยุโรปที่ยอมตกเป็นเบี้ยล่างสหรัฐต้องเผชิญกับปัญหาวิกฤตอดอยากด้านผลิตภัณฑ์อาหารธัญพืชและปุ๋ยรวมถึงพลังงานน้ำมันและก๊าซขาดแคลนราคาแพงขึ้นมากภายในประเทศอย่างหนักจนก่อให้เกิดม็อบใหญ่และรัฐบาลขึ้นในหลายเมืองของสหภาพยุโรปในขณะนี้เช่นในสหราชอาณาจักรเบลเยียมและอื่นๆและกำลังก่อปัญหาโดมิโนทางเศรษฐกิจบานปลายยุโรปสปริงฉุดกันลงเหวทั้งกลุ่มล่าสุดความหิวหน้ามืดตาลายไม่เคยปราณีใครทางด้านของโจเซฟ บอเรลหัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปหรือ EU คร่ำครวญว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปประเทศยุโรปใดต้องการนำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารธัญพืชและปุ๋ยจากรัสเซียก็ทำได้เลยโดยไม่ขัดต่อมติของสหภาพยุโรปไม่มีข้อจำกัดอีกแล้วส่วน EU ก็เขินจึงดันสหประชาชาติหรือว่า UN ออกหน้าพยายามทำข้อตกลงกับรัสเซียโดย EU สนับสนุนการส่งออกอาหารและปุ๋ยของรัสเซียแต่รัสเซียยังเฉยๆไม่ตอบรับเพราะไม่เคยขายอาหารให้ทวีปยุโรปการที่ยุโรปสั่งอาวุธขายให้ยูเครนทำให้รัสเซียก็ไม่อยากขายอาหารให้ส่วนพลังงานราคาถูกก็ย้าย supply มาเป็นพันธมิตรอย่างจีนอินเดียไปแล้วสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะรับรองว่าสวมใส่สบายระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะสามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียวบนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด2สีด้วยกันก็คือสีน้ำเงินนาวีแล้วก็มีสีเบจนะคะอย่างที่ใส่อยู่นี้โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ